สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ที่ทะเลอยู่นะคะ มาดูก้อนหิน ทะเลนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทะเลดูสะอาดนะคะ ดูก้อนหินอะไรก็คือไม่มีเศษขยะไม่มีอะไรก็คือผู้คนที่นี่ก็น่ารักนะคะ ผู้คนที่นี่ผู้คนที่นี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรนะคะ น่ารักดี ลูกสาวยายตุ๋ยก็ยังไม่ขึ้นมานะคะ นู่นยังไปยืนถ่ายรูปอยู่ เดี๋ยวจะให้ดู นู่นลูกสาวยายตุ๋ยไปยืน ไปยืนถ่ายรูปอยู่ใกล้ๆกับน้ำทะเลเลยนะคะ น้ำทะเลสะอาดนะคะ เตรียม เตรียมเดิน <laughs> เตรียมเดินลงไปนะคะ คงไม่ได้ถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าขี้เกียจใส่รองเท้า ใส่ถุงเท้ามาอีกต่างหาก <laughs> แต่จริงๆแล้วยายตุ๋ยก็มีนี่นะ มี มีผ้าเช็ดรองเท้าอยู่ มีผ้า มีผ้ามาปูนั่งอยู่นะคะ นี่ มีผ้ามาปูนั่งอยู่เพราะลูกสาวยายตุ๋ยไป ลูกสาวยายตุ๋ยไปถ่ายอยู่นู่นไกลๆนู่นยายตุ๋ยจะต้องนั่งเฝ้ากระเป๋า นั่งเฝ้ากระเป๋าก่อน เดี๋ยว นั่งเฝ้ากระเป๋าก็ จะกิน จะกินผลไม้รอ รอลูกสาว จะได้เก็บ จะได้ไม่หนักกระเป๋า เอาบลูเบอร์รี่แล้วก็แอปเปิลมากิน อากาศกำลังดีไม่ร้อนมาก อากาศไม่ร้อนมาก แล้วก็ไม่หนาว แต่ขากลับเนี่ยไม่รู้จะหนาวหรือเปล่า อืม หินแบบเนี้ย เอาไปขัด เอาไปขัดผิว <laughs> เอาไปขัดผิว แต่เก็บไปไม่ได้นะคะ หินสวยนะคะ เดี๋ยวจะตุ๋ยจะพาดูไอ้เนี่ย มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นใน เขาเรียกอะไรอะสาหร่ายทะเลแหละพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นสาหร่ายทะเล อิ่มอยู่แล้ว ทรายมันก็แห้งนะคะทราย ทรายแห้ง คนเขากำลังจะลงเล่นน้ำกันนะคะคน เนี่ยน้ำมันสะอาด น้ำสะอาดน่าเล่นมากเลย โอ้ โอ้ย <laughs> ให้ลูกสาวไปเล่น ยายตุ๋ยก็ ยืนเล่นอยู่ตรงเนี้ยคนเดียว อืม เดี๋ยวจะพาดู จะพาดูสาหร่ายนะคะ เนี่ย มันคือสาหร่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวยายตุ๋ย ติดไปให้ดูพี่น้อง น่าจะเป็นสาหร่ายแหละ นี่นะ มันจะเป็น มันจะเป็นต้นน่ะ พี่น้องจ๋า มันจะเป็นต้นที่ติดอยู่กับ โอ้โห ดึงยากมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาให้ดู เนี่ย นี่มันคือสาหร่ายใช่ไหมคะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะติด มัน มันติดเนี่ย ดู มันติด ติดแบบติดแน่น มันแน่นมากเลยนะคะ มันติดอยู่กับก้อนหินเนี่ย ติดอยู่กับโขดหินเนี่ย เหมือน เหมือนมันเป็นการเกิดมาจากหินเลยนะ <laughs> มันดึงไม่ออกเลยนะ แน่นมากเลย เนี่ย เห็นไหม แน่นมากเลย คนไม่อยู่ ใกล้กับทะเลนะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร เนี่ยมันเป็น มันเหมือนเป็นลูกเลยนะพี่น้องเนี่ย มันเป็นลูกกลมๆเลยเนี่ย เห็นไหม เหมือนเป็นลูกกลมๆเลย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะลองไปขุดดูว่ามันจะมีตัวอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีคล้ายๆกับดินที่เป็นขุยๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลองไปดู ยายตุ๋ยถามคนที่เขาเดินลงมานะคะ บอกว่าไอ้ที่มันตามก้อนหินเนี่ยมันคือ seaweed ไหมเขาบอกว่า มันก็เป็น seaweed นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็น seaweed ที่แบบว่า บางอันก็กินได้ บางอันก็กินไม่ได้ เอ่อยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าฉันไม่เอาไปกินหรอกนะ แต่คือฉันอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร เพราะว่าฉันก็ ไม่รู้อะนะ แต่คิดว่ามันเป็น seaweed นั่นแหละ seaweed ก็คือเป็นสาหร่ายทะเลอะเนาะ แต่เขาบอกว่ามันก็จะมีบางอันกินได้ บางอันกินไม่ได้ยายตุ๋ยก็ไม่รู้อันไหนนะเขาบอกว่าให้ไป search ดูตามเอ่ออินเทอร์เน็ตดูแล้วกัน ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าเออโอเคไม่เป็นไร คือฉันแค่อยากจะรู้แหละ <laughs> มันก็มีหลายแบบนะคะ พี่น้องค่ะ มันจะเป็นแบบฝอยๆ มันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับเป็นต้นไม้อีก เดี๋ยวยายตุ๋ยก็จะเล่นอยู่แถวนี้ก่อนแหละ เพราะว่า ลูกสาวก็ยังเพลิดเพลินอยู่กับการไปถ่ายรูปอยู่ เมื่อไหร่จะกลับมาก็ไม่รู้ เมื่อกี้นี่มีคนเดินมาอีก เขาก็เลยมาบอกยายตุ๋ยว่า เธอรู้ไหมว่าอันนี้คือ seaweed นะ แล้วมันก็มีหอยด้วยนะพี่น้อง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูหอย หอยที่มันติดอยู่กับ เอ่อโขดหินเนาะ และเขาก็ยังบอกด้วยว่าบางทีก็จะมีปู เขาบอกว่ามีมีปูอยู่ตามเอ่อก้อนหิน เดี๋ยวเราไปดูหอยกันนะคะ เมื่อกี้นี่ยายตุ๋ยเจอเจอหอย